ใจผู้สมัครสมาชิกสทของเราทั้งเขต1และก็เขต2นะครับ คนพัฒนาปีนี้เราได้รับเกียรติเพราะเราว่างเว้นในการเลือกตั้ง เป็นปีแห่งการเลือกตั้งของท้องถิ่นนะครับหลังจากนี้ก็ประมาณตามค่าเรามี5ท้องถิ่น5เทศบาลที่ รับเลือกตั้ง
หมายเลข 3นะครับ ฉะนั้น อย่างที่ผมบอกไงว่าคำว่าตกลงกันได้แสดงว่าต้องตกผลึกทุกคนมีนะครับ นะครับนั้นลำดับของ
1 2 3ถ้าว่ากลุ่มอิสระได้หมายเลข1อิสระทั้งหมด จับให้หมดก่อนไปเลย อิสระ
คือ
กองพลพัฒนาร่วมใจกองพลพัฒนา หนึ่งคนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
ครับน้องกำลังกินนะครับ นะในช่วงเวลานี้ผมขอ ไปกระบวน เตี้ยลงก็ได้นะครับเผื่อมันหยิบง่ายหน่อยหันหน้าไปด้านนู้นแล้วนะครับ
เอาน้องน้องออกหมดน้องดบน้องนี่ก็ออกน้องป้าน้องยกกันเอา เอา
หลายคนนะครับบางคนเนี่ยที่เขาเตรียมตัวที่จะลงสมัครเองเขาก็ต้องรอเวลานี้นะครับก็ถือว่าได้โอกาสนะฉะนั้นการเลือกตั้งท้องถิ่นนี้ก็เหมือนกันทุกที่ว่าส่วนใหญ่แล้วผู้จะมาใช้สิทธิ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมาก นะครับเพราะเป็นการเลือกตั้งที่ใกล้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมากที่สุด ฉะนั้นในส่วนของเทศบาลตำบลคลองพนาเองเนี่ยเราก็เตรียมความพร้อมไว้ เต็มที่นะครับเพื่อรองรับในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับซึ่งอย่างที่ท่านบอกนะครับว่ามันห่างหายมานานเวลาเป็นนานมากนะครับฉะนั้นรอบนี้ก็ถือว่าทางเทศบาลต้องเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์สถานที่ในเรื่องของเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องออกมาใช้สิทธิ์นะครับ
อืม
เลือกคนดีเข้ามาทำหน้าที่
เรื่องของบรรยากาศการเลือกตั้ง รู้สึกว่าทางเทศบาลที่นี่ครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะครับมีทีมสมัครถึง3ทีมด้วยกัน
ใช่ครับ
จะมีความกังวลอะไรบ้างครับเรื่องของ
ไม่กังวลนะครับเพราะผมได้ชี้แจงระเบียบข้อบังคับต่างๆให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะมาเป็นทีมไม่ว่าผู้สมัคร ผู้บริหารหรือว่าสมาชิกสภานะครับก็
อืม
อธิบายแล้วก็ แจกเอกสารที่เกี่ยวข้องวิธีการต้องห้ามวิธีการหาเสียงนะครับต่างๆนะครับเพื่อให้เขาทำความเข้าใจเพื่อ
อืม อืม
ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตได้รับทราบด้วยแล้วเขาเองก็ดำเนินการ
อืม
หาเสียงด้วยวิธีที่ถูกต้องนะครับ
อืม
ก็คือเราก็เลือกคนที่ว่าเราคิดว่าเขาสามารถเข้าไปพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็เป็นตัวแทนของเราในการแก้ปัญหาต่างๆอะค่ะ
อืม มีคาดหวังไหมครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึง รูปแบบของประชาธิปไตยไหมครับ
ก็ใช่ค่ะเพราะว่าการเลือกตั้งก็คือเป็นสิ่งที่แสดงถึงประชาธิปไตยในประเทศนะคะ ก็คาดหวังว่าจะมีคนที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาเข้าไปอยู่ในสภาค่ะหรือว่าในสภาของตำบลค่ะ
อืม อืม ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่อะครับเจเนอเรชันใหม่อะครับอยากจะฝากถึงเด็ก รุ่นน้องๆไหมครับเรื่องของการเลือกตั้งสำหรับท้องถิ่น
ก็คิดว่าการเลือกตั้งการเมืองหรือว่าประชาธิปไตยหรือว่าการเลือกตั้งก็คือเป็นเรื่องของคนทุกคนนะคะคนรุ่นใหม่ก็คือสามารถที่จะเข้ามามีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านตำบลของเราอะค่ะ